ทุกคนครับเรื่องราวนี้กลายเป็นดราม่าในวงการแพทย์แล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่อย่างมากในโลกโซเชียลนะครับคือปกติเนี่ยเราจะเห็นนะครับคุณหมอเนี่ยไลฟ์สดโดยเฉพาะคลินิกเสริมความงามนะครับที่มีคนดังเนี่ยมาทำเคสนะครับทำจมูกเสริมโน่นเสริมนี่ก็จะมีการไลฟ์สดกันในห้องผ่าตัดเนี่ยครับเพราะว่าเขาเป็นคลินิกของเขาเอง แต่เคสนี้ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นดราม่าอยู่นะครับเขาบอกว่าคุณหมอท่านนี้เนี่ยทำการไลฟ์สดในห้องผ่าตัดนะครับถูกตั้งคำถามว่ามันละเมิดสิทธิ์ของคนไข้หรือไม่คุณได้มีการขออนุญาตคนไข้หรือไม่แล้วการกระทำแบบนี้ผิดจรรยาบรรณของคนเป็นแพทย์หรือไม่นี่ครับเป็นเรื่องที่ถูกทัวร์ลงพูดกันตรงๆนะครับหลังจากที่ผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งเขาโพสต์รูปภาพพร้อมกับระบุแคปชั่นบอกว่าเมื่อสักครู่ใน TikTok เนี่ยมีช่องคุณหมอคนหนึ่ง มาไลฟ์สดตอนที่มีเคสคนไข้ แบบนี้ก็ได้เหรอเขาตั้งคำถามครับเขาบอกว่าหมอคนดังกล่าวเนี่ยมีการไลฟ์ผ่าน TikTok ช่วงเวลาประมาณตี 3บรรยากาศในห้องเนี่ยวุ่นวายมากครับอยู่ระหว่างการขั้นตอนการเตรียมการผ่าตัด ทำให้ชาวโซเชียลที่ดูไลฟ์สดเนี่ยตั้งคำถามกันว่าช่วงเวลาที่คุณหมอคนนี้ไลฟ์เนี่ยเป็นเคสฉุกเฉินหรือไม่ แล้วทำแบบนี้เนี่ยคุณละเมิดสิทธิ์ของคนไข้ไหม หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปใน Twitter ครับมีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเห็นบ่อยมากแต่ส่วนมากเนี่ยจะเป็นถ่ายในคลินิกของตัวเองนะเป็นคลินิกของคุณหมอเองก็คือไม่มีใครเตือนใครยิ่งหมอทำจมูกเนี่ยยิ่งเห็นบ่อยซึ่งก็มีคนมาตอบกับคอมเมนต์นั้นนะครับบอกว่าทำจมูกเนี่ยน่าจะขอคนไข้ได้แหละของเพื่อนเราที่ทำมันก็รู้ว่าหมอในไลฟ์สดตอนทำถ้าเขาไม่โอเคเขาก็น่าจะบอกแล้วว่าเห็นตอนไลฟ์สดเพราะว่ามันได้ส่วนลดเพิ่มจากการที่เขายอมให้ทางคลินิกในไลฟ์ แน่นอนว่าเรื่องนี้เนี่ยยังไม่มีใครทราบว่าคลินิกนี้น่ะเป็นที่ไหนและคุณหมอท่านนี้คือใคร เหตุการณ์จริงๆเป็นยังไง แล้วคนไข้ที่นอนรอการผ่าตัดอยู่นั้นยินยอมและอนุญาตให้คุณหมอหรือว่าคลินิกที่นี่เนี่ย ไลฟ์สด ระหว่างการทำเคสหรือไม่ก็เดี๋ยวคงต้องรออัปเดตความคืบหน้าครับ